ตำรวจป่าซางจัดตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนเครือข่ายแต่งตั้งประธานระดับอำเภอ ที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธร อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน พันตำรวจเอกวิชา กันทาสุข ผู้กำกับ พันตำรวจโทโกไสย เทพวงศ์ รองผู้กำกับ พันตำรวจโทมนตรี ชัยงามเมือง รองผู้กำกับ พร้อมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรม ร่วมประชุมเครือข่ายภาคประชาชน โดยมีหัวข้อการจัดตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนเครือข่าย เครือข่ายภาคประชาชน เสนอปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน แนวทางการประสานงานเครือข่ายจัดตั้งกลุ่มไลน์เครือข่ายภาคประชาชน และมอบบัตรประจำตัวสมาชิกเครือข่ายการมีส่วนร่วม ผลการประชุมเครือข่ายภาคประชาชน ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และพร้อมร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่ วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน